เริ่มได้เริ่มได้ ท็อปสองยิงติดจ็อกจ็อกหนึ่ง ไปแล้วไปที่มะ มาออกมาที่ต่อเฮ้ยต่อบอกนี้โอ้โหจะเป็นลมต่อจะเป็นลมยกไปก่อนเลยให้กับมะมะมะจะบอลลั่น ให้กับเจน เจนเจนม้วนไปดอกหนึ่งส่งไปทางขวาให้กับ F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  จะไหล F ยังไม่ไหล F ยกมาให้กับเจน เจนยิงไกลลูกนี้โอ้โห ทางเสาไปนิดเดียว ผ่านเปิดยาวไปเลยลูกนี้เปิดไปไหนไม่รู้ เอาแล้วนี้เอ็กซ์เปิดเข้ามา เอ็กมาให้กับเจนเจนเบิ้ลมาที่กี้ กี้ออกขวาไปที่ F F เบิ้ลมาให้ยุ้ย ยุ้ยให้กี้ กี้กี้ยังในคอมมอนโยกี้ก็ให้กับยุ้ยทีนึง ยุ้ยมองไกลแล้วยุ้ยให้ F F แต่คือหลังไปเลยให้กับยุ้ยอีกทีนึง ยุ้ยมาที่ฟองฟองแล้วฟองติดเครื่องแล้วฟองฟองจะกระชากฟองจะกระชากฟองไปแล้วฟองไปแล้วฟองไปได้เฉยๆฟองเปิดไปติดต่อ หายไปไหนวะเนี่ย มาแล้วฟองจะเตะเข้าไป ฟองฟองให้กับท็อปสองอ้าวไม่รู้กันตรงนี้โอ้โห ต่อจะเปิดเข้ามา ต่อยกไปลูกนี้ติดท็อปสองมาคือหลังมาให้พี่ตั้มพี่ตั้มเปิดเร็วทันทีเลยลูกนี้เอาแล้วจ็อกลงไปทางขวาเลย จ็อกจ็อกยังไง จ็อกจ็อกเข้ามาไหลมาอาจารย์อ่อนยิงด้วยขวาโอ้โหเอ็กเซฟไม่ได้โอ้โหตรงตัวเฉยเลย เอ็กมาให้เจน เจนเจนไหลเจนมานะที่เอฟ เอฟจะกระชากเอ็กกระชากไปแล้วเอฟไหลมาที่ฟองต่อสกัดไว้ได้พลังพี่ตั้มพี่ตั้มเบิ้ลเอาเร็วทันทีเลย เจนคือไม่ได้ยุย ยุยไปที่เจน เจนเปิดมาที่ติดต่อติดต่อต่อให้จ็อกจ็อกให้ ต้อมให้มะมาเบลเร็วทีกัปตันออนยังได้บอลอยู่กัปตันออนยังไปได้โดนแย่ไม่ได้โดนเอาดักไปดอกหนึ่งเอาเข้าทางมะมะเปิดออกไปติดท็อปสองเอาละครับกี้ได้กี้โต้กลับแล้วกี้กี้แต่เข้าในให้กับเจน ต้อมเศษกัดไม่ได้ เอฟ เอฟให้กับเจน เจนตัดเข้าซ้ายตรงนี้เจนยิงด้วยซ้ายนี้บทไปที่นี่ต่อสกัดไม่ได้ต่อไหลไปตรงนี้ติดเจนอีกทีนึง เจนได้บอลอยู่ เจนไหลไปเอฟ เอฟดึงบอลไว้เอฟหลุดไปแล้วตรงนี้เอฟยังไม่เปิด เอฟล็อกกลับมาเจน เจนเจนแทงลูกนี้ต่อเอาละครับกัปตันอ่อนจับบอลโอ้โหลั่นเหลือเกินเอา เจนบอกหมายไม่ถึงส่งให้จ๊อกเฉยเลยจ๊อกเปิดลูกนี้เอ็กซ์สกัดเซฟไม่ได้ มาที่ F F F ได้บอลอยู่ F จะกระชากไป ติดที่จ็อกจ็อกให้ให้มะมะให้ออนออนลูกนี้ยังไงออนพลิกยิงเลยลูกนี้โอ้โห ยิงไปไหนครับเนี่ย จ็อกเปิดเร็วเดินให้เจน เจนคืนหลังมาเลย ที่ X X เปิดมาให้ยุ้ยยุ้ยเปิดไป X เอาเฮ้ยเปิดให้มะ มาแล้วกีกี้ได้แล้วกี้ได้บอล กี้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 ดึงบอลไว้กี้ม้วนกี้ไหลให้เจนลูกนี้เจนทางขวาไหลมาติดต่ออีกแล้วโอ้โหต่อยกมาเลยลูกนี้จ็อกมงให้กับกัปตันออน ออนได้บอลอยู่ ออนแทงให้กับพี่ตั้มตั้มจับบอลไว้ ตั้มเล็งไว้ยิงเลยพี่ตั้มลูกนี้โอ้ยเอาเว้ย มาจะเปิดเข้าไป มาไหลให้กับจ็อกจ็อกเบิร์นเร็วทีอู้นี้ไม่ไม่โดนตรงนี้ เหลี่ยมไม่ดีตรงนี้ออกข้างไปเลย ยุ้ยให้กับ กี้ กี้จะกี้จะล็อกกี้จะไปได้อยู่กี้ยังไปไหลมาให้ต่อเฉยเลยต่อเอ้ยทำลั่นต่อทำลั่น ดูออกข้างไปกี้ให้กับเจน เจนพลิกแล้วเจนยิงด้วยขวาพี่ตั้มเตะไม่ได้เอาแล้วกัปตันออนได้แล้วกัปตันออนชากกัปตันออนไอ้เหี้ยส่งหรือยิงวะเนี่ยโคตรเบามายิงเลยวันนี้ข้ามคานไปเลย
เกมหน้าผมเจออะไรอ่ะ
น่าจะใช่ มาแล้วฟอเอฟเอฟเอฟสับขาหลอกสองทีให้กับจี้ จี้ล็อกเข้าในจี้เปิดให้เอฟเอฟจับบอลไม่อยู่ตรงนี้พี่ตั้มจะแย่เอฟยังพามาไม่ได้พี่ตั้มคุกคุกคิกอยู่เอาเข้าทางอ่อนเลยเอาแล้วอ่อนได้บอลแล้วไหลไปจ็อกลูกนี้ยิงด้วยขวาเรียบร้อยจ็อกกี้ อะไรอ่ะ
แผนเดิม แต่เปลี่ยนโกละเอาตัวใหม่ลงละ
เฮ้ย
เฮ้ย ปีนี้แมนยูเฉิด
หวานเจี๊ยบเอาแล้วเจนจะยิงลูกนี้ เจนยิงไปโอ้โหข้ามข้ามเยอะเลยลูกค้างด้วยโอ้โหเอาลูกไปเอาลูกลงไปก่อน ลูกเมื่อกี้ไปไหน ไอ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เก็บบอลหน่อย ไปเจนไปเล่นก่อนเอาลงมาแล้ว มาที่พี่ตั้ม ออกขวามาที่ต่อต่อเบิร์นเร็วทันทีลูกนี้นั่นนอนพักบอลไว้ คือหลังไปดีพี่ตั้มเอ้ยจะลื่นจะลื่น ดึงบอลไว้สวยมันต้องงั้นดิวะ ต่อ ต่อยกไปเลยลูกนี้ มองไม่โดนโอ้โหจ๊อกจับไม่อยู่นี่ อยู่อยู่ได้บอลอยู่ จ๊อกจ๊อกดึงไว้จ๊อกไหลมากับตันอ่อนยังไงกับตันอ่อนไหลไปจ๊อกยิงลูกนี้จะรอจ๊อกกี้ ฟองฟองไปให้เจน ที่เอฟ เอฟไหลไปเจนทีหนึ่ง เจนกระชากแล้วเจนกระชากเจนกระชากเจนไปหูโดนสกัดไปได้ ที่เอฟเอฟยิงลูกนี้โอ้โหพี่ตั้มบอกอีกแล้ว มาที่เอฟเอฟไหลไปเจน เจนเจนยังไงเจนคือคุกคิกอยู่เจนเปิดยัดเข้ามาพี่ตั้มลงไปนอนลูกนี้ เจนจะเปิดเข้ามา เจนเปิดไปติดมานิดเดียวลูกยังได้เปิดเข้าไปอีก ที่เอฟ เอฟ เอฟเปิดติดพี่ตั้มเอาแล้ววันนี้มาที่ ท็อปสองเอาแล้วพัดพับหนามเลยพับหนามแล้วนี้ ท็อปสอง ท็อปสองคืนมาที่ยุ้ย ยุ้ยมองไกลแล้วยุ้ยยกไปลูกนี้พี่ตั้มมงขาดไปได้โอ้โหนั่นเห็นมงที เตะออกข้ามไปก่อนเลยลูกนี้ เจนจะเตะเข้าไป เจนเปิดลูกนี้โอ้เอามาถึงจ็อกเลยจ็อกเคลียร์ไปก่อนแล้วนี่ กิกี้ กิกี้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม กี้มากับฟองฟองยิงไกลลูกนี้โอ้ติดต่อโอ้โหเอาท็อปสอง ท็อปสองจะกระชากท็อปสองยิงเหมือนกันลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยท็อปสอง ท็อปสองลูกนี้ ท็อปหนึ่งเมื่อกี้ลืมกดวิดีโออัดเมื่อกี้
อ้าว ได้อย่างนี้ดีเอาไปตัดออก
โอ้โทษทีโอ้ลืมลืมกดตั้งแต่เริ่มเลยโอ้โหนี่เอฟยิงลูกนี้ต่อสกัดไม่ได้เอาเลยเจนเจนยิงลูกนี้เอฟลูกนี้เรียบร้อย เฮ้ยเอาจริงแล้ว ตามตีเสมอได้ลูกนี้ อ่อนใจเย็นลูกนี้อ่อนบอกใจเย็น มาขอยิงมั่งมายิงบทเหลือเกินเอ็กเซฟไม่ได้ เอ็กออกขวามาที่เจนเอาแล้วเจนเจนกระชากแล้วเจนจะกระชากแล้วเจนเจนเจนล็อกเข้าในเตะเอาติดกับตันอ่อนตันอ่อนแปะให้มะมะม้วนแล้วดอกหนึ่งไหลให้จ็อกลูกนี้จ็อกจับไว้ลูกนี้คืนมา เอ็กกับมะระวังขากันด้วยไปแล้วมาที่เจนเจนเบิ้ลเร็วทีที่เอฟเอาแล้วเอฟหลุดไปแล้ว เอฟเอฟไหลไปทางซ้ายฟองฟองจับบอลไม่อยู่โอ้นี่เสียงไหวหนึ่งต่อเขียวออกไปก่อนเลยตรงนี้ จ็อกจับมันไว้จ็อกดึงมันไว้จ็อกยังไงจ็อกไหลให้กับมะ มะดึงบอลไปแล้วนี้ไหลไปนี่โอ้โหไม่มีใครเข้าชาร์จโอ้ไม่ชาร์จไม่โดน ไปแล้วเจนเจนเจนให้ยุ้ย เจนไปแล้วเจนกระชากขึ้นไป เจนยกลูกนี้โอ้ยเกือบเข้า เปิดจุดพูไปแล้วตรงนี้ยุ้ยติดเคลียร์ออกข้างไป สามสิบวิสุดท้าย จับเบอร์เร็วทีมนี้เอ้ยเอ้ยเอ็กเตะออกเฉยเลยแล้วเนี่ยเอาแล้วลูกเตะมุม ลูกนี้ เปิดเข้ามาโอ้ยเอ็กไปไม่ได้ออนได้มันอยู่ ออนไหลมาจ็อกจ็อกยกไปลูกนี้เอ็กเตะไม่ได้แล้วเอ็กก็โตกลับแล้วเจ็ดวิสุดท้ายแล้วต้องยิงแล้วลูกนี้ต่อยิงลูกนี้ ปลดเหลือเกินมายิงเรียบร้อย มายิง
Thank you for watching.
หมดเวลาพอดี
Subscribe to my channel.
ดีโอซี